ไปครับมื้อนี้หยุดงานครับผม บ่มีเวียกเฮ็ด หามาตกปลาครับเดี๋ยวเบิ่งพาเบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศตามทุ่งนานะครับหนีโควิดครับ ขานอยู่บ้าน มาเล่นน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาดีกว่าครับผม เอาละครับบรรยากาศ สงสัยนาเพิ่นเพิ่งเกี่ยวครับ เห็ดนาปังมั้งครับเนี่ย โอ้ป่ากล้วย ต้นตาลกระหลายครับผม หาตกปลาครับวันนี้ ได้ตัวเดียวแล้วครับมื้อนี้ครับ ได้ปลาตัวเดียวก็บ่มีถุงใส่ครับผม ลืมถุงปลาครับ ก็หาถุงพลาสติกตามทางนี่แหละครับผม เนี่ยครับ ได้ปลาก็ได้ตัวเดียวแต่ลืมถุงครับผม ใส่แบบสี่แหละ นี่แหละครับก็พอ พอได้ปนครับ พอได้ปน นะครับบรรยากาศครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ลมเย็นดีครับ ไปครับแค่นี้แหละครับผม ฝากกดติดตามให้น้ำในเด้อครับผมบ่าวอุดรหาอยู่หากินครับ